โปรดไม่เป็นที่วันนี้ก็ใช้คล่องเหมือนกันเลยครับกับ Google เนี่ยไม่มีอะไรยากจนเกินไปนะครับเรื่องยากก็ให้โปรแกรมเมอร์เขาเรียนกันนะครับเราเป็นผู้ใช้งานตักตวงเอาผลถ้าเรามีอีเมล Account แล้วก็เราก็สามารถใช้ Gmail นะครับ Gmail อาจารย์ก็ใช้ปกติอยู่แล้วนะครับตัวกำหนดการนัดหมายนะครับ Calendar อันนี้อาจารย์บางท่านก็อาจจะไปลงใน Google แล้วมันไปโผล่ตามเว็บหรือว่านัดหมายโทรศัพท์มีนัดหมายแน่นอน Drive อาจารย์อาจจะยังไม่ได้เข้าไปใช้แต่ในหลักสูตรสำหรับผู้บริหารก็มีการใช้ Drive เหมือนกันนะครับ Drive ก็คือเหมือนเรามีแฟลชไดรฟ์แต่มันอยู่บนอากาศ นะครับเขามีพื้นที่ให้30 กิกนะครับแล้วการที่จะใช้ประโยชน์จาก Drive ใช้อย่างไรจะเป็นขั้นตอน
อย่างเงี้ยนะครับ ก็จะมีนะครับ ก็จะสนุกสนานมากนะครับ ก็ในส่วนของ คลาสตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นรายละเอียดนะครับ และนะครับ ในส่วนของงานนะครับ งานที่ครูได้ทำนะครับ ที่ครูแกนนำได้ทำนะครับ ข้อมูลตรงนี้นะครับ เมื่อเราได้รับรหัสตรงนี้นะครับ มันก็จะมีรายละเอียดของการสร้างเหมือนที่ท่านอาจารย์ตาได้พูดไปเมื่อกี้นะครับ ก็จะมีทั้งในส่วนของการจัดการข้อมูลนะครับ ที่เป็นเอกสารก็จะอยู่ในตัว Drive นะครับ อันนี้คาดว่าทางผอ.น่าจะได้ทำใช่ไหมครับ อันนี้นะครับเป็นน้ำจิ้มไปก่อนนะครับว่าเราจะทำอะไรบ้างใน Drive ได้นะครับ เอกสารทั้งหมดนะครับ ก็จะมีอยู่ใน Drive ทั้งหมดนะครับ ผมขอแชร์หนึ่งตัวอย่างนะครับ ในการทำตรงนี้ กับนะครับ โดยที่ผมได้ทดสอบทำเมื่อกี้เรียบร้อยนะครับ อันนี้คือการแชร์ในส่วนของเอกสารที่เป็น doc นะครับ แป๊บนึงนะครับ นะครับ อันนี้คือการทดสอบนะครับ จะเห็นได้ว่าเอกสารตรงนี้นะครับ เหมือนที่อาจารย์ตาพูดไปเมื่อกี้นะครับอาจารย์ตา
ทำการทดสอบเก็บข้อมูลพื้นฐานโครงการนะคะ เป็นการทำ pre-test แล้วค่ะ
ครับสวัสดีทุกท่านครับ กิจกรรมแรกนะครับก็คือเรื่องของ เป็นการเก็บข้อมูลเบื้องต้นนะครับสำหรับโครงการนี้นะฮะ ก็จะเป็นแบบ ที่เขียนว่าเป็นแบบประเมินโครงการนะครับ ตอนนี้ท่านไหนยังไม่ได้ยกมือนะครับ ใบเดียวที่กำลังแจกอยู่เนี่ยนะครับใครยังไม่ได้มั้งครับใครยังไม่ได้ยกมือครับเดี๋ยว เจ้าหน้าที่จะช่วย
เป็นยังไงบ้างคะ ค่ะดีใช่ไหมคะขอบคุณที่ท่านรู้สึกดีนะคะพรุ่งนี้แต่เช้านะคะ จะเป็นปรมาจารย์ด้าน เทคโนโลยีสารสนเทศนะคะท่านรองศาสตราจารย์ยืนภู่วรวรรณทุกท่านรู้จักไหมคะ วิทยากรท่านนี้กว่าเราจะเชิญตัวมาได้เราใช้เวลาจริงๆวิทยากรทุกท่านที่มาในวันนี้นะคะเราแทบจะเรียกได้ว่าใช้เวลาในการติดต่อแล้วก็ใช้ความพยายามเป็นอย่างสูงนะคะท่านอาจารย์ยืนเนี่ยก็จะมาพรุ่งนี้ตอนเช้าแล้วก็บรรยายจนถึง
Yeah. 시작해볼까? 어머, 얘 좀 봐라 얘 무슨 일이 있었길래 머리 잘랐대. 어머, 또 얘 좀 보라고 머리부터 발끝까지 살이 바.
เป็นไงครับ อ๋อถามอาจารย์ถามลูกศิษย์อาจารย์มีใครไม่รู้จัก Girls' Generation บ้าง ในที่นี้นะฮะ Girls' Generation มีชื่ออะไรบ้างครับ อ้าวเทยอง รู้ไหมฮะเอามีนี้ดีกว่าเอาคนไทยก็ได้ ชูก้ามีกี่คนครับ ชูก้ามีกี่คนนะ อ้าวในวันนี้ นะจะคุยกับเด็กได้ไงฮะชูก้าไอ ชูก้าไอมีกี่คนครับ นะ ชูก้าไอในนี้นะฮะเอาดูชูก้าไอ นะฮะ ผมถอยมาอย่างนี้แล้วกันนะอาจารย์ดูแล้วกันนะชูก้าไอมีกี่คนครับ กี่คนนะฮะ5 คนบอกว่า5 คน อ๋อจริงๆตอนนี้เหลือ3ไปเรียนต่อ2 คน เอาผมถามอาจารย์ว่าชูก้าไอสังกัดอะไรครับ สังกัดอะไรฮะ เอาสแตมสังกัดอะไรฮะสแตม ลุลาสังกัดไหม
เธอคนเดียวที่ทำให้ใจของฉัน ละลาย
เอ้าอาจารย์ไม่รู้อีกเหรอฮะ ลองดูนะฮะเนี่ย ในวันนี้มันเกิดอะไรขึ้นนะฮะระหว่าง ต่าง generation กัน เอามันเกิดอะไรขึ้นนะฮะเรื่องอาจารย์เป็นไงครับยังต้องเลยครับโปรดเถิดโปรดอะไรนะโปรดเถิดดวงใจโปรดได้ฟังเพลง ฮะ ยุคไหนครับหรืออะไรครับน้ำตาลก้นแก้วใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะเราอยู่กันคนละยุคคนละยุคนะฮะ ทีนี้ถ้าสมมุติว่าอาจารย์ถามเด็กว่าชูก้าอายมีกี่คน ชื่ออะไรบ้างเป็นไงครับในวันนี้คือ เด็กก็จะวิ่งมาปุ๊บเข้าวิกิพีเดีย คุยคีปุ๊บเป็นไงครับชูก้าอาย สมมุติว่าผมเข้าวิกิพีเดียชูก้าอายบอกว่ามีเดิมทีเดียวมี5 คนชื่อชลาดาปณิตาสุรภาอาราดาแล้วก็นยชาดา แต่ปรากฏว่าอีก2คนไปเรียนหนังสือ เลยตอนนี้เหลือ3คน สังกัดโซนี่มิวสิก ถ้าถามแบบนี้ผมหาข้อมูลปั๊บมาตอบอาจารย์ได้ทันทีเลย เพราะนั้นถ้ามีใครถามอาจารย์รู้นั่นไหมรู้นี่ไหมอะไรไหมอาจารย์ตอบรู้หาได้ แต่ถ้าผมจะถามเด็กผมจะไม่ถามแบบนี้ ถ้าผมจะถามบอกว่า ให้หาอายุเฉลี่ยของวงชูก้าอาย อาจารย์คิดว่าหาได้ไหมฮะ ได้ไหมฮะ ได้แต่ Google ครั้งเดียวได้ไหมครับ ไม่ได้อาจารย์ต้องไปหาวันเดือนปีเกิด เมื่อได้วันเดือนปีเกิดเสร็จมาคำนวณอายุ พอได้อายุแต่ละคนอาจารย์ต้องมาบวกเลขหาค่าเฉลี่ย แล้วจึงจะตอบได้ ทีนี้ถ้าถามอาจารย์ต่อว่าสมองมีไว้ทำไมครับ สมองมีไว้ทำไมครับ มีไว้ทำไมฮะจำ ไม่มีแล้วสมองไม่ต้องจำมีอะไรต่างๆจำให้ต่างๆเพราะนั้นวันนี้การศึกษาของเรานั้น ต้องใช้สมองให้ถูกต้อง ต้องใช้สมองให้ถูกต้องนะครับ เพราะนั้นในการนี้เห็นไหมครับว่ามันอยู่บนมือถือหมดแล้วอยู่บนมือถือหมดแล้ว ไม่มีความจำเป็นเลย แต่เวลาเราสอนหนังสือเวลาอะไรต่างๆนี้ สอนในสิ่งที่เด็กบอกสอนไปทำไม เพราะฉะนั้นวันนี้นะสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเราบอกแล้วว่าสมองเรานั้นต้องคิด สมองเรานั้นต้อง create สร้างเรื่องใหม่ๆสมองเราสามารถที่เอาความรู้มาต่อยอดขึ้นไปได้เรื่อยๆความรู้ที่มีอยู่ในวันนี้สอยลงมาได้ตลอดเวลา สอยลงมาได้ตลอดเวลานะฮะ เพราะวันนี้มันแตกต่างกับเมื่อก่อนมากมายเมื่อก่อนมากมายนะฮะยิ่งอนาคตยิ่งแตกต่างขึ้นไปอีก เพราะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้เราเห็นไหมครับว่า เราต้องเปลี่ยนวิธีการเรียนการสอนใหม่ ต้องเปลี่ยนวิธีการเรียนการสอนใหม่ในที่นี้ เรามาดูการวิเคราะห์ในวันนี้ เขามีคำว่า learning curve เอาไปศึกษาวิธีใช้ แล้วใช้ให้เป็น คนหนึ่งศึกษาวิธีใช้ใช้เวลา3วัน อีกคนหนึ่งใช้เวลาวันเดียวผมควรจะรับใครครับ หรือเอาง่ายๆว่าถ้าผมไปซื้อทีวี เดี๋ยวนี้เป็นสมาร์ททีวีผมบอกว่าเอ้าเดี๋ยวนี้มันส่งทีวีดิจิตอลแล้วผมอยากจะจูนช่องสมาร์ททีวีมันทำปั๊บปั๊บปั๊บเสร็จอีกคนหนึ่งงมเท่าไหร่ก็ไม่รู้จะทำยังไง เรียนรู้วิธีการใช้อ่านใหญ่เลยอ่านแล้วก็ไม่ค่อยเข้าใจ ผมถามว่าคนที่ มีวิธีการเรียนรู้อะไรเร็วๆกับอีกคนหนึ่งมี learning curve ช้าๆเราอยากได้คนแบบไหน เพราะฉะนั้นสิ่งนี้คือสิ่งที่อาจารย์กำลังสอนเพียร์ซันเป็นบริษัทพิมพ์หนังสือตำรา เพียร์ซันเอง ได้ทำการ evaluate ประเทศ 40 ประเทศทางด้านการศึกษา ไทยเราได้ลำดับที่ 35 จาก 40 ดีขึ้นมา 2 ลำดับแต่เดิมได้ 37 จาก 40